เดี๋ยวนะพันนี้เหมือนกัน
ได้ครับมัน จะมี ตรงนู้นเป็นพันธรรมดาสีธรรมดา แต่อย่างเงี้ยตามอย่างเงี้ยเป็นสีฟู
นี่พี่เลี้ยงบ่อดินเหรอพี่
ไม่ครับผมเลี้ยงล็อกปูนครับ
อืม
กระถางปลาพี่ ถ้าเกิดลงบ่อดินมันจะเป็นขี้ตะไคร่ไง
เออ
ถ้าเกิดพี่เอามาฟอร์มใส่ตู้ไว้นะ ไซส์อย่างเงี้ยแล้วฟอร์มสีมันจะเข้มกว่านี่เราไม่ได้ฟอร์มนะครับ
แล้วสีมันจะเหมือนกันทุกตัวไหมคะ
มันก็ไม่เหมือนตัวพี่
เอาก็เลือกเข้มๆไป
เข้มมากชมพูมากนะครับ
ไซส์เจ็ดนิ้ว ดูสวยครับ
นี่เราพูด เนี่ยตัวผู้ ก็ก็สี เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ นี่เป็นตัวผู้ครับ
ไซส์บูกับสี่นิ้วตัวละพัน
มันไม่มีตัวเมียครับไซส์เนี้ย ผมขายเอามาจับคู่ว่าสีธรรมดาขาย เพราะว่าคู่ร้อย สีก็ไปเรื่อยๆเอาฟอร์มตู้เรามั้ง อย่างนี้กุ้งสองร้อยยี่สิบครับ ครับขายเป็นคู่ครับ กี่เดือน ประมาณเจ็ดแปดเดือนได้
ตัวนี้เข้มหน่อย
แพ้เหรอแพ้ยัง แรกยัง
นี้ถ้ามีตังค์นี้เอาแล้วเนี่ย ตัวนี้
เอาไปกด
พันหนึ่ง
เหรียญ
เอาไปโชว์เอาไปใส่ตู้โค้ดของมันน้อย
แถวนี้ก็มีตู้กดไม่รู้จะกดตู้อะไรแล้วเบส ว่าไม่มีไม่เราไม่ได้ติดตามมาเลยเนาะ
อืม
มาลบแล้วพอถ่ายน้ำ
ยิ่งจับง่ายป่ะ ได้อยู่ที่ไหนแล้วคะ
มาแล้ ว
อืม โอเค โอ้โห
พ่อพันธุ์บลูล็อบสเตอร์ ที่ไปสอยมานะครับ
เบสถ้าเบสวางอันนี้เบสจะปิดกระจกได้ไหมได้นะ
อืม
นี่ไงพอดีเลยเอาตั้งไว้มุมนู้น
อืม อืม
เอาตั้งไว้ข้างหน้าให้เขาหลบ มันจะลอยน้ำเปล่าวะ
ไม่ลอยหรอก ชนกระจกก่อน
เฮ้ย
ไหนนอนลงไปเลย นอนลงไปเลย
ไม่ต้องวางไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งมันลอยอ่ะ
เออนั่นแหละวางนี้แหละ
มันจะ
โอ้ยไม่ได้หรอก
ได้ไหมปิดกระจกได้ไหม
เอาออก ปิดได้ปิดได้
ได้ได้พอดีแหละเนี่ย
อืม โอเค มาแล้วพ่อพันธุ์บลูล็อบสเตอร์เราทำไมไม่มีแสงตรงนี้เลย
เออพอดีเลยเบส
อืม
ก็เปิดดูนิดนึงไง
เปิดอีกหน่อยไม่เปิดอีกหน่อย เอาให้เห็นชัดๆอยู่ เปิดดวงกลางแล้วนะ โอ้โหเยี่ยม บล
เขาจะถ่ายน้ำ
ูจ๋าเลย
จะถ่ายน้ำไม่ครึ่งหนึ่งไปละ
ไม่ต้องครับ
ใส่อะ
มาแล้ว
มันจะทำให้ตู้เขาแคบเปล่าวะ
ไม่แก้หมดตึ๊กกว้าง
นี่ไง
อืม
เขาจะได้มีเนื้อที่ มีไหม
เราควรจะไปชิดทางนู้นไหม เราจะได้เห็นเขา
อืม
มาทางนี้
แล้วเขาจะแอบอยู่ไหนอะ เพราะเขาชอบแอบตามขอนไม้เออนี้ นี่ดีกว่าพอเวลานี้เขาก็จะเข้าไปในนู้น
อืม พ่อพันธุ์บลูเจ็ดนิ้วนะครับ
อืมนี่
กัดฟันอย่างแรงในการถอยมา มาแล้วจ้า พ่อพันธุ์บลูของเรา วันนี้เอามาโชว์นะครับ อืม ไม่อยากเลี้ยงไว้ตรงกระมังนะครับ มันไม่เห็นอยากจะนั่งมองมันทุกวัน
เบสของเบสเอากอเล็กหรือกอใหญ่
นี่แหละเอาก่อนนี่แหละพอละ
นี่มีกอเล็ก
no
อันเอากอเล็กไปใส่อันนู้นแล้วกัน
no แค่นี้ สุดสวยของเรา
นั่นแหละต้องถ่ายด้านข้าง
พ่อพันธุ์ครับไม่ใช่สุดสวยสุดหล่อ เดี๋ยวพอถึงเวลาก็จับไปใส่กับตัวเมียนะครับผม แต่ตอนนี้เราเอามาโชว์ให้ดูมองดูมันใช้งานว่าเป็นความสุขของคนเลี้ยงกุ้งครับผม บลูล็อบเตอร์พ่อพันธุ์ไซส์เจ็ดนิ้วของเราครับ besttimes YouTube นะครับผม นี่เป็นช่วงของ เคกุ้งเคฟิชนะครับผม แต่ตอนนี้เป็น ตรงนี้เป็นบลูล็อบเตอร์นะครับพ่อพันธุ์กุ้งก้ามกรามแดงนะครับผม สวยมากครับ เดี๋ยวตอนที่เอาไปผสมกับตัวเมียเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับผม ต่อไปนี้จะเล่นสายบลูแล้วครับผม besttimes YouTube ครับ สวัสดีครับผม ติดตาม กดไลค์นะครับ ชอบกดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงของกุ้งเคฟิชครับ สวัสดีครับผม